สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ กลับจากหาเห็ดเผาะแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็ มาถึงบ้านแล้วเนาะ บ่าวปุ้ย หาเห็ดเผาะก็ได้ประมาณสัก สองกิโลเนาะ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เอฟ ซี ก็ขอโทษนะครับ ก็ เอา ใส่ นิดหน่อยได้ได้แค่สองกิโลเองเนาะโอ้ โอ้ โอ้กระหน่ำอย่างหนักเลยนะครับ เอฟ ซี โอ้ โอ้ สุดยอดเลย ฝน ฝน ฝนมาแล้ว นี่ครับ ส่วนช่างกงก็อยู่ที่ศาลาเนาะ ศาลา ริมน้ำนะครับพี่เอา หายแล้ว มาแรงๆก็วิ่งหายไปหมดเพราะว่ามันมีลมพัดผ่านเนาะ ก็ดูดน้ำจากสระนะครับพี่ซี มา ใส่ เพื่อจะหว่านกล้า โอ้รถไถ จนวิ่งยากนะครับพี่ซีดินมันเหนียวเนาะน้ำยังไม่พอนะครับ มันตกมาแค่นี้มันไม่พอหรอกครับน้ำที่จะ เอาใส่ ที่นาเนาะต้อง สูบเอาจากสระนะครับพี่ซี สูบน้ำจากสระ ดูดเนาะดูดน้ำจากสระขึ้นมาใส่นานะครับพี่ ที่จะหว่านกล้า ไอซีเห็นไหมมืด ครึ้มฝน วันนี้วันที่สองแล้วมันตกเมื่อวานนี้ก็ตกตอนเย็นเนาะวันนี้ตกช่วงบ่ายๆนะครับพี่ซี ก็ โอ้ย สนุกครับไปหาเห็ดเผาะก็ คนเยอะจริงๆครับพี่ซีแต่ก็ได้เยอะจริงๆนะครับ ดูของแต่ละคนนะครับพี่ซี สองโลขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับ มีบางคนเนาะได้เห็ดละโงกนะครับพี่ซี เห็ดละโงกเขา เห็ดละโงกขาวเนาะ ประมาณโล โอ้โห ผมเจอสองดอกเนาะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับพี่ซี ต้องรีบหา หาเห็ดเผาะครับพี่ซีไม่งั้นไม่ทันเพื่อนเนาะ แต่ก็ยังได้น้อยกว่าเพื่อนอีกนะครับ ไปด้วยกันเนาะ ก็ดีครับพี่ซีได้แค่ สองโลก็ยังดีเนาะดีกว่าไม่ได้เลยนะครับพี่ซี เมื่อวานนี้ก็ขึ้นพ่นยาหญ้าเนาะ ก็ ไม่กลัวครับพี่ซีเมื่อวานนี้ฝน ผมพ่นเสร็จฝนยังไม่ตกเนาะพอดีครับพี่ซี ก็ นี่ ช่างพงก็นั่ง ไม่รู้ทำอะไรอยู่ตรงศาลาเนาะอยู่นะครับ บ่าวปุ้ยเป็นคนไถ ไถเสร็จก็จะปั่น ตีดินให้มันละเอียดเนาะ เอาน้ำใส่ไว้หนึ่งคืนหรือว่าสองคืนเนาะก็ ค่อย หวานนะครับหวานข้าวเนาะ โอ้อ้าวหยุดแล้วแล้ว เอฟ ซี ฝนทีนี้ โอ้ย หมดเลยทีนี้ ได้ดูน้ำที่โอ้ฟ้าร้อง ฟ้าร้องอืมอืม เจ๋ว ฝนตกมาฟ้าร้อง มาด้วย นะ ก็ ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าผมเปิดผมปิดโปรโมทไว้แล้วเนาะโทรศัพท์ ก็ร้องก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่นะครับเห็นไหมครับน้ำอยู่ใน เครื่องสูบน้ำนี่ ไหล ไหลแรงนะครับซีน้ำอยู่ที่สระก็เยอะอยู่เนาะ โอ้หวานกล้าก็ไม่ห่วงหายห่วงเนาะช่วงนี้ หรือว่ามันจะตกแค่นี้ แล้วก็ แดดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะรอดู ถ้าแดดนี่ข้าวออกก็ จะได้เอาน้ำตรงสระนะครับพี่ซี เอาน้ำตรงสระขึ้นมาใส่เนาะ เพราะว่ากล้า ข้าวเนี่ยมันต้องการ กล้ามันต้องการน้ำเนาะ เวลามันออก มันยาวมันใหญ่แล้วมันต้องการน้ำเนาะ ตอน หวานนี่ หวานเสร็จออก ปล่อยน้ำลง ปล่อยน้ำออกเลยเนาะ จาก แปลงหวานกล้านี่ที่นาที่หวานกล้า ให้มันเหลือแต่เม็ดข้าวเนาะ มันจะได้ ถอนกล้าง่ายนะครับพี่ซี เอานี่ ช่างผมก็ทำอะไรก็ไม่รู้เนาะงุบงุบงุบงิบอยู่ครับพี่ซี โอ้น้ำอยู่ที่สระก็ เยอะอยู่ไหลแรงอยู่ดูด ดูดน้ำขึ้นมา เห็นไหมครับภูหลวงมันตกแล้วเนี่ยภูหลวง น้ำวิ่งผ่านฝนวิ่งผ่านนะครับพี่ซี เดี๋ยว โอ้ผมไปหาเห็ดเนี่ยครับพี่ซี ไม่รู้หาเห็ดเผาะนี่ ปีนี้แหละครับพี่ซีเห็ดเผาะเยอะปีที่แล้วเนี่ยยังไม่เยอะเท่าไหร่เท่านี้เนาะ ปีที่แล้วเนี่ยเห็ดละโงกนะครับนี่คือหลายเยอะ มาปีนี้โอ้ยเห็ดเผาะเยอะ สงสัยครับพี่ซีเห็ดละโงกสงสัยจะไม่ออกเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนเนาะ ถ้าเห็ดเผาะออกเยอะเห็ดละโงกจะไม่ออกออกก็ออกไม่เยอะเนาะ อืมรถไถวิ่งยากนะครับพี่ซี เพราะว่ามันไม่เป็น มันไม่มีน้ำเนาะต้องรอ ไถรอ ก่อนมีน้ำเนาะ อ่านี่ครับ ฝนตก เร่งทีนี้ เร่งหว่านกล้า ทำนาหว่านกล้าดำนะทำนาเนาะ ถ้าไม่ทำปีนี้นี่ สงสัยจะไม่มีข้าวกินแล้วครับพี่ ต้องรีบแล้ว หว่านกล้าเนาะแต่ก่อนนี่จะเอานู่นแหละครับเดือน อะไรวันแรกนาขวัญเนาะ หว่านกล้านี่ครับพี่ซีแต่ปีนี้เนี่ยโอ้ยเดือนเจ็ดเดือนแปดแล้วครับซี ยังไม่หวานเลยนะครับพี่ซี โอ้ ตอน น้องไอเดียกับน้องมาต่อยอยู่นี่ไปเล่นน้ำอยู่ตรง โน่นนะครับพี่ซี อันนี้น้องไอเดียก็ไม่ลงมาเนาะ น้องไอเดียนอนอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวน้องมาต่อยก็ไป โรงเรียนแล้วอีกที ที่ ร้อยเอ็ด บ่าวปุ้ย โอ้ยเลยครับพี่ซีบ่าวปุ้ยไปใส่มองเนาะ ใส่มองไว้นะครับพี่ซีมา ก็ นี่ครับ ได้ยินไหมครับพี่ซีเสียง บ่าวปุ้ยพูดเนาะ รอลาบปลาว่างั้น โอ้ได้ปลามาก่อนเนาะครับพี่ซีค่อยลาบ สงสัยจะอร่อยเนาะวันนั้นผมทำให้กิน ลาบปลาครับพี่ซีลาบดิบก็ ไปสิบีท่านใดไม่ ไม่กินดิบก็ ขอโทษนะครับ ลาบดิบโอ้ยสุดยอด เผ็ดๆนิดนึง อร่อยนะครับพี่ซีลาบปลาอ้าวนี่ รอน้ำแล้วครับซีทีนี้ อ่าคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ